ปัญหา ของขยะโดยทั่วไปเนี่ย คนมักจะมองข้าม เนื่องจากเกิดความชาชินหรือเคยชิน ว่าเหมือนไม่เป็นปัญหา ถูกไหมฮะประเด็นที่หนึ่งขยะที่เราเห็นแล้วคนก็มักจะมอง ว่ามันไม่สำคัญก็คือปัญหาที่หนึ่งก็คือขยะเนี่ยมันมีเชื้อโรค ถ้าเราเอาสิ่งที่เป็นขยะไปทิ้ง ก็เท่ากับเราทิ้งให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรค ถูกไหมฮะ มันเป็นอันตรายอันที่สองก็ปัญหาก็คือว่ามันก่อให้เกิดสิ่งที่เป็นพิษ เราอาจจะเรียกว่าเป็นมลพิษ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันเกิดพิษแน่นอนเช่นหนึ่ง เหม็น ทุกคนเหม็นกลิ่นขยะไม่มีใครอยากให้มาเห็นไหมฮะมันไม่ชอบเพราะคนเราไม่ชอบกลิ่นเหม็นอันถัดไปก็คือบ้านไหนเมืองไหนถ้าจัดการขยะไม่ดีไม่เรียบร้อยเนี่ย มันจะเป็นปัญหาต่อผู้ที่มาเยือน ที่เขาไม่ชินชาต่อสภาพอันนั้น เขาไม่คุ้นเคย เขาก็จะมองเห็นว่าโอ้บ้านนี้เมืองนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เชิญใครเข้ามามันก็ขายหน้าอันที่ถัดไปขยะก่อให้เกิดการสูญเสียเศรษฐกิจ เห็นง่ายๆเลยถ้าบ้านนี้เมืองนี้ขยะเยอะทิ้งกระเลเพลาดพลาดนอกจากต้องเอาคนไปเก็บมาก เสียค่ารถยนต์มากค่าคนมากค่าน้ำมันมากค่าน้ำมันหล่อลื่นมากเสียเวลามากเห็นไหมเศรษฐกิจก็หมดไปโดยที่ไม่ควรจะเป็นเนี่ยแล้วก็ไปว่าเหตุรำคาญ บ้านเมืองนี้จะมีเหตุรำคาญเยอะเช่นอบต.เอาขยะไปกองกลางแจ้งแห้งแล้วเผาเผาแล้วมันไม่หมดก็ เผาอยู่อย่างนั้นนะโชยบ้านไหนเขาก็ไม่อยากให้ไปกองถูกไหมฮะ ใกล้ๆเนี่ยมันเป็นเหตุรำคาญ ทำให้คนเนี่ยไม่อยู่ด้วยความไม่เป็นสุข ชาวบ้านใกล้เคียงได้รับผลกระทบนี่คือปัญหา จริงๆที่ชาวบ้านชาวเมืองคิดดูแล้วจะเจอ
ค่ะ โครงการนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปเริ่มต้นมายังไงอะคะ
พอกลับมาแล้วก็ได้ไอเดียหลาย ๆ อย่างที่คุณยุทธพงศ์ให้ในเรื่องของการจัดการขยะ
ซึ่งผมเป็นคนเพชรนะฮะอยู่เมืองเพชรก็กลับมาที่เมืองเพชรเพื่อที่จะให้โครงการนี้มันให้ที่นี่เป็นต้นแบบ
เราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนทัศนคติ ทีนี้ตัวที่จะเปลี่ยนทัศนคติได้ประโยชน์แล้วก็ได้ผลมากเนี่ยจาก ชมรมนักพัฒนาอุตสาหกรรมไทยเนี่ยใช้คำคำหนึ่งที่ผมฟังแล้วบอกว่ามันดูง่ายนะ
ฝ่าฟันปัญหาก็เพราะปัญญา ของชุมชนต้นแบบ